แล้วดีเจบุ๊กศิลปินคนแรกที่จะมาเปิดเวทีให้กับพวกเรา 90 ลูกทุ่งรักไทย ฉลอง 1 ทศวรรษ 90 คือใครเอ่
ศิลปินคนแรกครับที่จะมาร่วมโชว์นะฮะ
ย
Happy Birthday กับปีที่10กับ 90 ลูกทุ่งรักไทยครับได้แก่ ลำไยไหทองคำ
สวัสดีค่ะ จำได้บ่ตอนที่เฮาเป็นหมู่กันตอนเด็กน้อยไอ้มักสวนอันน้องไปนั่งมากระดกเป็นประจำมาให้แต่ว่ามีเวลาไอ้กระสวนน้องไปนั่งตั้งแต่เช้าจนว่าค่ำมาจนนอนไหลไกลงอ ใครที่คิดว่ามือนี้สิได้มาเป็นกันนะว่าไปแล้วกันตั้งเดินกันตั้งงานมาแล้วได้ที่แต่เฮาสองคนนั้นนะบ่ได้สนกันไปออกไปนั่งมากระดกเพื่อฟังเพลงเด้อนอ น้องสิพาไปทบทวนความหลังสิพาไปนั่ง เดอดิ้งดังเดอดิ้งเดอเดอดิ้งเดอเดอดิ้งเดอดิ้งเดอดิ้งดังเดอดิ้งเดอเดอดิ้งเดอเดอดิ้งเดอดิ้งเดอดิ้งดัง ไออยู่ทั้งน้องอยู่กันลา เปลี่ยนกันลุกเปลี่ยนกันลุกเปลี่ยนกันนั่ง ไอดิ้งเดอน้องดิ้งเดอเดียวกันมันก็เสียทุกครั้ง ยามลมมันทังมันทังมันทัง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 ตอนหูเดินดิ้งนะ น้องสิพาไปทบทวนความหลัง สิพาไปนั่ง เดอดิ้งดังเดอดิ้งเดอเดอดิ้งเดอเดอดิ้งเดอดิ้งเดอดิ้งดังเดอดิ้งเดอเดอดิ้งเดอเดอดิ้งเดอดิ้งเดอดิ้งดัง ไออยู่ทั้งน้องอยู่กันลา เปลี่ยนกันลุกเปลี่ยนกันลุกเปลี่ยนกันนั่ง ไอดิ้งเดอน้องดิ้งเดอเดียวกันมันก็เสียทุกครั้ง ยามลมมันทังมันทังมันทัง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 ตอนหูเดินดิ้งนะ สวัสดีค่ะ ลำไยทองคำสวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆ 90 ลูกทุ่งรักไทยนะคะ ขอเสียงหน่อยได้ไหมจ๊ะ ชื่นใจที่สุดเลย อบอุ่นมากวันนี้เรามาร่วมฉลอง1ทศวรรษนะคะ 90 ลูกทุ่งรักไทยกันจ๋าแม่จ๋า ได้ครับแม่ ขอบคุณมากนะคะ แฟนคลับแดนเซอร์ลำไยเสียงหน่อย ทุกคนนี้ต้องขอเสียงแฟนคลับแดนเซอร์นะ เพราะแฟนคลับแดนเซอร์เยอะครับแม่ครับ ครับผมขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก ได้ โอเคครับแม่ ได้ค่ะเอาฟังเพลงต่อไปนะคะที่รักขาเจ็บตรงนี้ค่ะ